สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการโหวตของ Metfi นะครับ ตอนนี้มี หัวข้อใหม่ขึ้นมานะครับ ในการขอความคิดเห็นจากสมาชิกนะครับ เกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ใหม่นะครับ วิธีเข้าไปโหวตว่าเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับ ก็คือเข้าไปที่สามขีดใช่ไหมครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเราจะเห็นคำว่า voting นะครับ แล้วก็กดเข้าไป พอกดเข้าไปเราก็กดคำว่า vote now เขาก็จะพาเข้ามาที่หน้าของตัวโหวตนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด join นะครับ สังเกตนะครับว่าตอนนี้สมาชิกมีแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่คนเอง ปกติเนี่ยสมาชิกเรามีหมื่นกว่าใช่ไหมครับ แต่คนที่โหวตอ่ะมีแค่ร้อยกว่า เพราะฉะนั้นถ้าคน จำนวนร้อยกว่าคนเขาโหวตเนี่ยเกินครึ่งเนี่ย ทุกอย่างที่เขา set proposal set วัตถุประสงค์ขึ้นมาเนี่ย มันจะผ่านหมดเลยนะครับ โดยไม่สนใจว่าสมาชิกจำนวนหมื่นคนเห็นด้วยหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิทธิ์ของทุกคน ทุกคนควรจะเข้ามาโหวตนะครับ มาอ่าน เนื้อหาเสร็จแล้วว่าเห็นด้วยไหมหรือไม่เห็นด้วยนะครับ ผมก็กดจอยนะครับ กดจอยเสร็จแล้วเราก็ connect wallet ก็ไป กระเป๋าของเราที่เรามีอยู่นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้น pop up ขึ้นมานะครับ ให้เราใส่กระเป๋าของเรานะครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นรูปอยู่ข้างบนนะครับ แสดงว่าเรา connect เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้หัว หัวข้อที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเขียนว่า active นะครับไอ้ส่วนหัวข้อที่ว่ามีการโหวตผ่านไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเป็นสีม่วงที่เขียนว่า close นะครับ ก็คือปิดปิดโหวตไปแล้วนะครับ อันล่าสุดเนี่ยก็คือเป็นการ ทำหน้าเว็บไซต์ใหม่นะครับ เขาก็มาขอความเห็นสมาชิกว่าควรจะทำหรือไม่ทำ ยังไงนะครับ ระยะเวลามีแค่สองวันนะครับเหลืออีกแค่สองวันเอง ลองกดเข้าไปดูนะครับ แล้วก็อ่าน ว่าเนื้อหาเขามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี การทำเว็บไซต์ใหม่เพื่อดึงดูด ดึงดูดคนเข้ามาใช้งานนะครับ เปลี่ยน background นะครับ มีการออกแบบใหม่ โครงสร้างใหม่ว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้าเรามีความคิดเห็นอะไรเนี่ย เราอาจจะไปนำเสนอเขาได้นะครับใน Discord ของเขานะครับ หรือ ฝากเพื่อนๆไป ไปนำเสนอเขาก็ได้นะครับ ถ้าคนอื่นเขาเห็นด้วยเขาก็จะเข้ามาโหวตให้นะครับ เราลองเลื่อนเข้ามาดูนะครับ เนี่ยครับ หัวข้อที่เขาจะให้โหวตได้นะครับ อันแรกก็คือเห็นด้วยนะครับ เห็นด้วยกี่เปอร์เซ็นต์เราก็ใส่เข้าไปได้นะครับ หรือว่าไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าไม่ เฉยๆนะครับ ไม่ไม่ออกความคิดเห็นนะครับ สมมุติว่าไม่สมมตินะครับผมอันนี้ผมโหวตจริงเลยนะครับ ผมโหวต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าผมเห็นด้วยที่เขาจะมีการ ออกแบบเว็บหน้าเว็บไซต์ใหม่นะครับ ผมก็กดโหวตไปเลย สิทธิ์ในการโหวตของผมนะครับ คือ ผมมี เอ็ม เอฟ ไอ อยู่ ศูนย์จุดสองสาม นะครับ มีพลังในการโหวตคือ ศูนย์จุดสองสาม ผมก็กดโหวตเลยนะครับ แล้วก็สายนะครับ